สวัสดีครับ ผมร้านแต่งรถ LK Auto สาขาพระราม 5 นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Fortuner Legender นะครับ ปี 2020 นะครับ ตัว 2.8 เลยนะครับผม วันนี้เข้ามาติดตั้งนะระบบ BSM นะฮะ Blind Spot นะครับผม เป็นระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะฮะ จะมีไฟแจ้งเตือนที่กระจกแบบนี้นะฮะ เวลาที่มีรถผ่านเข้ามาในระยะเรดาร์นะครับ เตือนเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนนะฮะว่ามีรถอยู่นะฮะกระทันหันเราจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับผม และเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะฮะขอทางนะครับจะเปลี่ยนเลนนั่นเองนะครับผม และมีรถผ่านเข้ามาในระยะของเรดาร์นะครับ ไฟก็จะกระพริบเร็วแบบนี้แจ้งเตือนว่าระวังนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะครับผมจะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีระบบตัวนี้นะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือ Revo ก็สามารถที่จะติดตั้งได้ หรือ Toyota รุ่นอื่นๆ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้จัดโปรนะฮะราคานะครับผมอยู่ที่ 8,950 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ระบบความปลอดภัยสวยๆ ล้ำๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการติดตั้งก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ สวัสดีครับ